ตอนนี้ใครกำลังตามหารถอีโคคาร์สุดประหยัดนะฮะที่กว้างนั่งสบายและที่สำคัญผ่อนเบาๆสบายๆเพียงวันละหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทเราแนะนำตัวนี้เลย สองพันสิบแปด Nissan Almera หนึ่งจุดสอง E Sportech Gear Auto ไม่ ห้าหมื่น นิสสัน อัลเมร่าครับอีกหนึ่งสุดยอดรถอีโคคาร์ที่คุ้มที่สุดชั่วโมงนี้นะฮะเพราะว่านอกจากประหยัดแล้วเนี่ยเป็นอีโคคาร์ที่กว้างนั่งสบายจุสัมภาระได้เยอะนะฮะวันนี้มาเอาใจแฟนๆที่งบน้อยดีกว่านะฮะเปิดราคากันเลยครับกับคันนี้ฮะหน้าร้าน Walk In เราตั้งขาย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยฮะสำหรับคนดูคลิปนี้นะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาเบาๆขายเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมผ่อนเริ่มต้นสบายๆเจ็ดสิบสองงวดตกเพียงเดือนละ สี่พัน วันละหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทได้รถบ้านมือเดียวนะฮะแต่ว่าชื่อเนี่ยเป็นสองชื่อเพราะว่าเป็นพ่อลูกกันอยู่บ้านเดียวกันแต่ถือว่าใช้ร่วมกันรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ ห้าหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะปีผลิต สองพันสิบแปด แท้เลยก็เจ็ดปีนะฮะเจ็ดปีใหม่ ห้าหมื่น บอกเลยสภาพนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะใครเล็งอยู่นี่ห้ามช้าเด็ดขาดนะอ่ะเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะเดี๋ยวให้ดูสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาเลยว่าสวยขนาดไหนมาดูพร้อมกันกระจังหน้าฮะมันจะเป็นโครเมียมล้อมรอบด้านในจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับไฟหน้าจะเป็น multi reflector นะฮะนี่โคมไฟนี่สวยใสปิ๊งเลยมีไฟ แอล อี ดี Daytime ให้ด้านล่างด้วยนะฮะแล้วก็ ไฟหน้าสองฝั่งนะฮะสวยใสเลยนะมีไฟ Daytime แอล อี ดี ให้เสร็จสับเนาะคำว่า Sportech จะมีความพิเศษก็คือมันจะมีลิ้นหน้าเป็นแบบสเกิร์ตแบบ built-in มาให้ท่านในตัวเลยนะเรียกว่าหล่อโดยไม่ต้องไปตกไปแต่งอะไรเพิ่มเติมทั้งนั้นนะสวยลงตัวมาจากโรงงานเลยนะเอาฝากระโปรงกันก่อนมาด้วยสีบรอนซ์เงินออกแดดสดใสสวยงามระยิบระยับผิวพรรณถือว่าสวยมาก ขอไปยังบางจ้องเลยเพราะฉะนั้นชิ้นนี้ไปตามนี้ได้เลยนะครับส่วนกันชนอาจจะมีสะเก็ดเบาๆแต่ดูแล้วไม่น่ายุ่งอะไรปล่อยตามธรรมชาติได้ดูภาพรวมแล้วมันโอเคมากนะฮะสะเก็ดเบาๆมองแทบไม่เห็นนะสะเก็ดนิดหน่อยดูแล้วไม่เป็นปัญหาก็ขออนุญาต ขัดอย่างเดียวละกันนะฮะสำหรับท่อนหัว สำหรับแถบขวาก็สวยนะครับภาพรวมนี่ถือว่าดูดีเลยนะฮะสีสันเจ้าของเดิมให้มามีสเกิร์ตให้รอบคันเรียบร้อยนะฮะสำหรับแถบนี้ดูแล้วไม่มีรอยอะไรใหญ่ๆก็จะขัดให้ท่านอย่างเดียวละกัน จะมีก็อ๋อมีตรงนี้นิดนึงปลายกันชนเดี๋ยวเก็บสีบริเวณนี้ให้แต่ด้านบนขัดอย่างเดียวแล้วกันนะ แล้วก็ลักยิ้มนิดหน่อยเดี๋ยวดูดให้แล้วกันมีลักยิ้มอยู่นิดนึงแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวซ่อมให้เฉพาะจุดแล้วกันเสาตรงนี้ มีถลอกเบาๆนิดหนึ่งนะแต่ด้านล่างขออนุญาตขัดอย่างเดียวแล้วกันนะฮะกระจกข้างสีสันเรียบร้อยเนาะมือจับโครเมียมนะฮะแล้วก็ฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยแล้วหลังคาสีสันก็โอเคฮะมีขี้นกเบาๆ แต่ดูแล้วไม่น่ายุ่งนะฮะนิดเดียวไม่เด่นไม่ชัดไม่น่าเกลียด ขอปลายผิวยังบางยังเดิมนะฮะก็จะเป็นดิสเบรกล้อหน้าอย่างเดียวนะฮะหลังจะเป็นดรัมเบรกแม็กลายเดิมเนื้อเดิมแม็กสีเทาเข้มสวยมากไม่มีถลอกอะไรเลยเนาะส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Bridgestone Ecopia นะฮะเบอร์ หนึ่งแปดห้าหกห้า อาร์ สิบห้า นะฮะยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก็ได้อยู่นะเพราะว่าเขาวิ่งน้อยนะฮะดอกก็ถือว่ายังเหลือเยอะนะได้อีกสักสองปีสบายๆนะฮะล้อหน้าขวาบ้างหน้าขวาเป็นดิสเบรกแม็กก็สวยใช้ได้นะฮะยาง Bridgestone ปียี่สิบเอ็ด ดอกก็โอเคอยู่พอได้นะฮะยังใช้ได้อีกสองปีสบายๆเนาะโครงสร้างด้านในดีกว่าเปิดมาแล้วนะแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดีนะฮะอ่ะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงาม ซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมแห้งสนิทไม่มีชนแน่นอน เสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกประตูด้านในตัวอักษรคมกริบเลยหัวน็อตเดิมไม่ถอดสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเสาหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกในสวยแห้งเดิมหมดทุกจุดนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไร มาด้านหลังกันต่อนะ มีสเกิร์ตรอบคันมีสปอยเลอร์ให้ตามสเปคโรงงานสีสันด้านบน โอเคสวยงามเรียบร้อยดี นะกระจกเดิมๆของนิสสันนะฮะไฟท้าย Minor Change ซ้ายสวยฝาท้ายด้านหลังสีสันเรียบร้อยนี่รุ่น Sportech ไฟท้ายซ้ายขวาสวยมากกันชนเดี๋ยวเก็บสีบริเวณนี้ให้ส่วนด้านหลังสวยสเกิร์ตเรียบร้อย อันนี้ขัดเอาแล้วกันนะฮะนิดเดียวตรงนี้ขัดขัดเอาแล้วกัน นะบางๆเซ็นเซอร์หลังสามจุดกันชนเรียบร้อยสเกิร์ตฝั่งนี้เรียบร้อยกันชนฝั่งนี้สวยงามอ่าโอเคเปิดปิดฝาท้ายได้ด้วยรีโมท ปึ๊บนี่เปิดมาแล้วตะเข็บด้านหลังสวยมากแห้งสนิทเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยฝาท้ายน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอดนะฮะฝาท้ายเดิมหมดฮะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะรูกลมคมกริบครับฝาท้ายน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอดตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามอ้าวมุดเข้าไปด้านใน เดิมหมดนะด้านในแห้งสนิทเลยนะรูกลมคมกริบด้านหลังดูสิครับกว้างจริงๆฮะคุ้มมากรุ่นนี้นี่เก็บสัมภาระได้พอๆกับรถเก๋งใหญ่เลยนะ ยกถาดออกมาแล้วพรมสวยมาก เนียนกริบครับผม มีล้ออะไหล่ให้ด้วยเป็นล้อกระทะมีอุปกรณ์ถอดล้อแม่ลงแม่แรงมีให้ด้านหลังเดิมแห้งเลยนะฮะเม็ดอาร์คนี่สวยงามตัวอักษรคมๆซิลิโคนแห้งๆไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะ อ่ะแถบซ้ายสุดท้ายแถบซ้ายก็สวยเช่นกันนะครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลยสวยมากนะพร้อมสเกิร์ตรอบคันเคาะไปผิวบางสวยใส นะแถบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเช่นกันขัดอย่างเดียวเนาะกระจกข้างนะฮะขนแมวนิดหน่อยอ่ะ ไม่มีแล้วอ่ะโอเคถูแล้วก็ออกแล้วอ่ะโอเคนะมือจับโครเมียม ฟิล์มกันสาดเรียบร้อย ล้อหลังแม็กสวยมากนะยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด พอได้นะฮะดอกก็ยังพอเหลือ อ่ะล้อสุดท้ายหน้าซ้ายแม็กสวยมากสีสันเรียบร้อยดอกพอได้อยู่นะฮะ สะโพกหลังซ้ายเปิดมาแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบฮะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ เสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในนะ ซอกในเดิมสติกเกอร์อยู่ครบเลยแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอดเสาหน้าซ้ายขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงาม แห้งสนิทครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนไม่มีงัดแงะแกะเกาภาษีต่อแล้วหมดพฤษภาปีหกเก้าใช้กันยาวๆกระจกเดิมๆของนิสสันไปดูห้องเครื่องกันครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะฮะเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะฮะแล้วก็เกียร์ ซี วี ที เติม อี ยี่สิบ ได้นะประหยัดสูงสุดก็สิบแปดกิโลเมตรต่อลิตรนะไมล์แท้ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับซอกในนะฮะ เดิมหมดนะรูกลมคมกริบแก้มขวาก็น็อตเดิมนะฮะเบ้าโช้คแห้งสนิทนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามชัดเจนแผ่นเพจอยู่ฝั่งนี้ ผลิตประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที บี เอ เอ เอ็น สิบเจ็ด แซด ศูนย์หกศูนย์ห้าเก้าห้าเจ็ด นะฮะเครื่องยนต์ก็จะ เอช อาร์ สิบสอง เนาะเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ถ้าเลขตัวถังของจริงจะอยู่ใกล้ๆกัน นี่ตรงนี้ เอ็ม เอ็น บี เอ เอ เอ็น แล้วก็ลงท้าย แซด ศูนย์หกศูนย์ห้าเก้าห้าเจ็ด นะฮะสวยงามซุ้มล้อสวยงามแห้งสนิทเลยแชสซีสวยคานรุ่นนี้ดูง่ายมากเพราะว่าจะเปลือยไม่มีอะไรบังแล้วต้องเป็นสีเทาขุ่นๆแบบนี้ด้วยนะฮะรูกลมคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะนะรูกลมรูคมแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่นะถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้เลยเบ้าโช้คซ้ายขวาสวยแห้งรูกลม แก้มเกิมน็อตเดิมหมดซอกในน็อตเดิมหมดฝากระโปรงหน้าน็อตไม่มีขยับไม่ถอดนะฮะด้านใต้แห้งสนิท ไม่มีเคาะไม่มีพ่นฝาแท้สลักนิสสันสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นนะฮะ แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฮะ สติกเกอร์เนียนทุกแผ่นครับ น็อตเดิมทุกตัวครับ ไม่มีถอดนะฮะ ไม่มีขยับนะฮะ เดิมมาก ไมล์ห้าหมื่นดูข้างในกันดีกว่าไปตามสเปคโรงงานจริงๆ มันจะเป็นเบาะผ้านะ อันนี้ผมหุ้มให้เลยแล้วครับ ผมขี้เกียจซักนะฮะ เพราะฉะนั้นจะได้เบาะหนังแท้สีดำ ได้เทาเข้ากับตัวรถเลย สวยสะอาด เนียนกริบเบาะปรับด้วยมือนะฮะ แผงไม่ได้ยุ่งนะฮะ แผงจะเป็นพลาสติกล้วนอยู่แล้ว ก็เป็นสีดำเดิมโรงงานวัสดุต่างๆ สวยดูดี ฟิล์ม ฟิล์มใสทะลุเลย เดี๋ยวดูบานหลังดีกว่า บานหลังฟิล์มได้อยู่ โอเค สวยยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ ยี่ห้อไฮคูโอเค แผงสวยครับ เจ้าของเดิมแถมพรม ห้าดี ด้วย ขอบคุณมาก ด้านหลังกว้างมากนี่เป็นอีโคคาร์ที่กว้างจริงๆ มีที่เท้าแขนให้ด้วย โยนของไปด้านหลังไม่ได้ หัวหมอนสองตำแหน่งนะฮะ ตัวเบาะหุ้มให้ใหม่ สดสะอาดสวยงาม เดี๋ยวลองนั่งกันถอยเบาะคนขับมาสุดแล้วนะฮะ นี่คืออีโคคาร์ที่กว้างที่สุดแล้วสำหรับผมนะฮะ โอ้โห ใครชอบความคุ้มนะ บอกเลยอีโคคาร์ที่กว้างคืออเมร่านี่แหละ นั่งสบายเนี่ย ถอยเบาะมาสุดเข่ายังเหลือ เนี่ยคนตัวใหญ่ตัวยาวนั่งสบายหลังคาก็ไม่ได้เตี้ยอะไรนะ ถือว่านั่งสบายองศาการเอนก็ถือว่าทำได้ดีนะ ขึ้นลงง่ายนะฮะ แล้วก็เบาะนี่ใหม่แน่นอนอยู่แล้วนะ แผงประตูสวยเลยนะ ฟิล์มไฮคูก็ยังสวย ประตูหน้าซ้ายแผงสวยเนียนกริบเลยนะฮะ เบาะหุ้มใหม่ เพราะฉะนั้นใหม่แน่นอนสวยแน่นอน ลองขับกันรุ่นนี้นะฮะ เป็น E Sportech ก็จะเป็นกุญแจแบบเสียบทั้งหมด ไม่มีปุ่มสตาร์ทแล้วนะสำหรับ Sportech นะฮะ เลขไมล์ปัจจุบัน ห้าหมื่นแปดพัน โลนะ ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ กับรถ เจ็ด ปีนะฮะ เปิดแอร์กันก่อนเนาะ เป็นแอร์ manual ปรับได้ สี่ ระดับความแรงเนาะ ปรับอุณหภูมิก็ได้ฮีตเตอร์ก็ได้นะฮะ ปรับได้ สอง ทิศทาง ไม่มีแอร์ auto นะ โอเค แต่เย็นใช้ได้เลย คอนโซลด้านหน้าฮะ พลาสติกสีดำแข็งๆ สวยมาก สวยใสเนียนกริบฮะ ถุงลมนิรภัย สอง ลูกพร้อมเบรก เอ บี เอส หน้าจอที่เห็นนี่คือเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้นะฮะ จอเดิมโรงงานจริงๆแล้วจะเล่นได้แค่ ซี ดี เท่านั้นเองนะ แต่วันนี้เขาให้ตัวนี้มาก็เล่นได้เยอะมาก บลูทูธได้ นี่นะฮะ อะไรอีก เป็น Android ด้วยนี่นะฮะ เล่นอินเทอร์เน็ตได้นะ ต่อ Wi-Fi ได้ นี่นี่อ่าโอเค แต่กล้องหลังเขายังไม่ใส่มา ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมใส่เพิ่มให้แล้วกันนะฮะเขาให้จอ Android มาก็ขอบคุณมากแล้ว ด้านล่างก็จะเป็นที่อยู่ของพอร์ต ยู เอส บี นะฮะ แล้วก็ร่องวางแก้วน้ำจะมี ยู เอส บี ตรงนี้มาให้อีกด้วยนะกับ เอ ยู เอ็กซ์ เนาะ เกียร์นะครับสวยมากเลย หัวเกียร์คันเกียร์เป็นพลาสติกเนาะ แล้วก็เบรกมือก็ทั่วไปอยู่แล้วตามสไตล์รถเล็ก เจ้าของเดิมมีติดกล้องหน้าแถมมาแล้วอ่ะเดี๋ยวลองเสียบดูว่าใช้ได้ปะใช้ได้นะ ถ้าใช้ได้จะแถมให้ท่านด้วยนะ โอเคนะจะมีที่วางแก้วน้ำให้อีกสองเนาะอ่าพวงมาลัยนะฮะ ก็เรียบเรียบไม่มีปุ่มอะไร นะฮะ สภาพหนังเหนิงอะไรก็ยังดูดีเนาะ ปรับได้กี่ทิศทางมาดูกัน ปึ๊บ ไอ้ ลงขึ้นได้แค่นั้นเดินหน้าถอยหลังไม่ได้ กระจกไฟฟ้าสี่บาน ออโต้หนึ่งบาน คนขับ central lock ใช้ได้ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะ พับไฟฟ้าก็ได้นี่นะฮะมี auto start auto stop ปิดไปก่อนรำคาญนะ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะ ด้านบนมีไฟให้ดวงหนึ่ง ตรงกลางอีกหนึ่งดวง ที่บังแดดสีเทา มีกระจกแต่งหน้าให้ ฝั่งเดียวซ้ายจะเรียบนะฮะ อันเนี้ยทรงอย่างนี้คือผู้หญิงขับ คนเดียว ฝั่งนี้ไม่มีใครนั่งแน่นอน นะเพดานสวยมาก นะ เป็นสักหลาดสีเทา เนียนกริบเลย ดูแลรถดีมากครับผม เดี๋ยวดูก่อนนี่อะไร ปตท สยามออโต้ อันนี้น่าจะล่าสุดกรกฎาที่ผ่านมาเนาะ ตอนไมล์ห้าหมื่นสี่ ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว เดี๋ยวรอบนี้เข้านิสสันให้ดีกว่า เกะซ้ายปึ๊บปั๊บอ่ะยังมีแฟ้มให้ ก็ยังมีคู่มือใช้งานให้ท่านนะฮะ นี่มีคู่มือใช้งานให้ สมุดเข้าศูนย์มีให้ด้วย อันนี้สองชื่อแต่ว่ามือเดียวนั่นแหละ มือแรกเป็นคุณพ่อ มือสองเป็นคุณลูก อยู่บ้านเดียวกัน นะ ปิดชื่อเขาก่อน ออกรถ ต้นปีมีนาสองห้าหกหนึ่งก็คือ สองพันสิบแปด แท้ รุ่น Sportech E นะครับ สีขาวมุก เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ สีเทา <laughs> เลขเครื่อง เอช อาร์ สิบสอง ห้าห้าหก ห้าสี่หก บี เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที บี เอ เอ็น แซด ศูนย์หกศูนย์ห้าเก้าห้าเจ็ด นะฮะ ไมล์แท้แน่นอนนะฮะ เช็คศูนย์ให้ท่านและเรียบร้อย service ครบนะ คันนี้ปีผลิต สองพันสิบแปด แท้ๆเลย ป้ายกรุงเทพจดทะเบียนพฤษภา สองพันสิบแปด สีเทาเดิมโรงงาน เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที บี เอ เอ็น สิบเจ็ด แซด ศูนย์หกศูนย์ห้าเก้าห้าเจ็ด เครื่องยนต์ เอช อาร์ สิบสอง ห้าห้าหก ห้าสี่หก บี เบนซิน สามสูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร เจ็ดสิบเก้า แรงม้า ลองขับกันเลย ไป อยู่ท่านี้ถอยไปก่อนละกันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวพิเศษเฉพาะคนดูคลิปนี้เลย เดี๋ยวผมติดกล้องหลังเพิ่มให้ด้วยละกันนะฮะ ก็ถอยไปแล้ว ก็พวงมาลัยเบาดี นะฮะ เป็นรถที่ขับง่ายนะฮะ เหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับนะฮะ ก็ค่อนข้างเบาเนาะ ขณะที่เป็นเครื่องยนต์สามสูบอาจจะมีอาการกระพือนิดหน่อยนะ ก็เป็นธรรมชาติของเขาว่าเครื่องยนต์มันแค่สามลูกสูบ นะ ก็จะสั่นๆหน่อย แต่ว่ารอบโดยรวมก็ถือว่ายังนิ่งนะฮะ แอร์เย็นดี ใช้ได้ อัตราเร่งก็โอเคนะ เครื่องพันสองก็ค่อยๆออกตัวไป อาจจะไม่ได้ปูดปาร์ตสวิตช์สวาร์ทแต่ได้อยู่ วิ่งทางไกลก็พอได้ ไม่ได้ถึงกับดีมาก เพราะรถเป็นสเปคอีโคคาร์ อย่าขับเร็วมากนะ เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เริ่มปิวๆ เริ่มแกว่งๆ เป็นเรื่องธรรมชาติ ได้ความคล่องตัวเป็นจุดขายนะฮะ เนี่ยค่อนข้างเด่นกลับรถง่ายๆ วงเลี้ยวแคบมาก สบายๆนะยังหาที่จอดง่ายนะฮะ แล้วก็กว้างห้องโดยสารดูสินั่งสบายมากเลยเรียกว่าใครเล็งอีโคคาร์อยู่แล้วอยากได้แบบคุ้มๆนะแบบว่าซื้อคันเดียวขนของเยอะๆนั่งกันสบายๆใครตัวใหญ่ๆนะแล้วก็ประหยัดด้วยเนาะผมว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งเลยที่ค่อนข้างคุ้มมากและที่สำคัญมันเป็น minor change และเป็นรุ่นท้ายๆเพราะฉะนั้นระบบกลไกต่างๆเขาแก้ปัญหามาค่อนข้างเยอะแล้วค่อนข้างเสถียรค่อนข้างทนขึ้นกว่าล็อตแรกๆเยอะแล้วนะฮะอ่ะและที่สำคัญยอดผ่อนวันนี้ถูกมากเดี๋ยวไปดูราคาอีกรอบกันไปอ้าวใครงบน้อยอยากสอยรถเก๋งบอกเลยห้ามช้าเดี๋ยวจะพลาดคันนี้นะฮะกับปี สองพันสิบแปด นิสสัน อัลเมร่า หนึ่งจุดสอง E Sportech Auto ไมล์ ห้าหมื่น ที่สำคัญนะฮะราคาวันนี้ถูกมากเลยนะ Walk in หน้าร้านเราตั้งขาย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาเบาๆขายเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมผ่อนเริ่มต้นสบายๆนะฮะเจ็ดสิบสองงวดตกเพียงเดือนละ สี่พัน วันละ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทและที่สำคัญนะฮะมี warranty ให้ท่านเหมือนเดิมด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์นิสสันให้ด้วยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยใครงบน้อยอยากสอยรถเก๋งที่ทั้งราคาถูกและไมล์น้อยแบบนี้ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะอย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัดสิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน
ไม่ชนไม่ท่วมเลขไมล์แท้รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม